มาแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ ชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆนะคะ ง่ายมากนะคะสปาเกตตี้นะคะ วันนี้ทำสปาเกตตี้นะคะ ก็จะมีเส้นสปาเกตตี้นะคะ เครื่องปรุงสำเร็จรูปค่ะนะคะ หัวหอมนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เนื้อหมูบดนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะผสมเนื้อด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าใครไม่มี เนื้อหมูบดผสมเนื้อแบบนี้ก็ใช้เนื้อหมูธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้สปาเกตตี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นสปาเกตตี้นะคะ เวลาเราต้มมันเส้นมันจะติดกันนะคะ แล้วก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เกลือค่ะประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้นะคะ สาวอ้อ ใส่ไปประมาณกำหนึ่งนะคะ ในขณะที่เรารอเส้นสปาเกตตี้สุกนะคะเพื่อนๆเราก็จะมา เตรียมน้ำซอสกันเลยนะคะ ก็หอมนะคะ เราใช้หัวหนึ่งก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัดประมาณนี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะสปาเกตตี้ค่ะเพื่อนๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ มันง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ก็ พอแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นสุกแล้วนะคะ สาวอ้อพอแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกรองน้ำทิ้งกันเลยค่ะ กรองน้ำทิ้งเลยนะคะ ใช้ตะแกรงกรองประมาณนี้นะคะ สาวอ้อก็จะใช้เนยเค็มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะเนยร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวหอมค่ะ ที่เรา หั่นเป็น ลูกเต๋าไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะผัดหอมไปนะคะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้หอมมัน มีกลิ่นหอมแล้วก็ จะประมาณว่าเหมือนหอมเจียวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ใส่ เนื้อหมูบดนะคะ นี่ค่ะ สาวออซื้อมาสี่ร้อยกรัมนะคะ ก็จะขออนุญาตใส่หมดเลย เพื่อนๆค่ะ อันนี้เราไม่ต้องไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในซองนี้สำเร็จรูปมาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆนี่หมูเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปสี่ถ้วยตวงนะคะ น้ำสี่ถ้วยตวงนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆเราใส่นี่เลยเครื่องปรุงสำเร็จรูปนะคะ เป็นน้ำเป็นซอสผงสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ก็ใส่ลงไป นะคะหนึ่งซอง นะคะ เราก็จะค่อยๆคนนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวคาวนะคะ เพราะว่าหมูเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ ทำไมไม่รอน้ำเดือด ถ้ารอน้ำเดือดแล้วเราใส่ผงสำเร็จรูปลงไปเนี่ยผงผงสปาเกตตี้สำเร็จรูปลงไปมันจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอให้น้ำเดือดเลยนะคะเพื่อนๆ เราใส่แล้วเราก็คนนะคะ ให้มันละลายเข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ตั้งทิ้งไว้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะปิดฝาเข้าไว้นิดนึงนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ปานกลางนะคะ อ่อนพอปานกลางค่ะ ตอนนี้น้ำซอสเราก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หอมฉุยเลยนะคะ เบาไฟให้อ่อนนิดนึงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเดือดมากเกินไปนะคะ เราจะเคี่ยวให้น้ำซอสของเรานี้มันเหนียวเหนียวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ อีกนิดนึงก็ได้แล้วค่ะ นี่ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ น้ำซอสเราเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ สปาเกตตี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ สาวอ้อก็จะเพิ่มเติมตัวนี้เป็นชีสผงนะคะ เพิ่มรสชาติให้เข้มข้นอีกนิดนึงนะคะ สาวอ้อก็จะใส่ไป ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ โรยๆไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ สาวอ้อใส่ไปช้อนหนึ่งประมาณนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ โรยหน้าด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้นะคะ เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ ไปทานกันให้อร่อยเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ